คำสอนจากต้นไม้ วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร
นิพพาน คือ สภาพจิตที่หลุดพ้นเป็นอิสระจากกิเลส ตัณหา จิตใจที่ร้อนรุ่มด้วยความโลภโกรธหลง นั้นจะมุ่งออกไปข้างนอก หากเราได้นำใจกลับเข้ามาดูใจตนเองแล้ว สิ่งที่ร้อนรุ่มจะสงบเอง มีความสงบ โปร่ง เบา สบาย เป็นอิสระในตัวเอง
ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี คือ ความสุขที่เราต้องการนั้น ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง หน้าที่การงาน หรือคำสรรเสริญเยินยอจากคนรอบข้าง แต่อยู่ที่ความพอใจที่มีต่อชีวิตของเรา หากเรามีความสันโดษ มีความพอใจในสิ่งที่เรามี
จิตที่ฝึกดีแล้ว คือ จิตที่ได้รับการฝึกอบรมและดูแลรักษามาเป็นอย่างดี ทำให้เป็นคนหนักแน่นมั่นคง ไม่หวั่นไหวในสิ่งแวดล้อมที่มากระทบ มีความสงบเยือกเย็น
ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง ความสันโดษ ความยินดีพอใจตามมีตามได้ตามกำลังและความจำเป็นของตน การดำรงชีวิตอยู่ของประชาชนในปัจจุบัน